อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับโจฮักนะสารคามนะครับวันนี้ ผมก็จะมาเปิดประเด็นและก็ให้ความรู้นะครับผมว่าหลายๆคนคงจะเป็นลมพิษท่านผู้ชมคือลมพิษนี่เกิดขึ้นได้ หลายๆทางวันนี้ผมรอคนสัญจรอยู่มาว่าเราจะมาพูดลมพิษให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอ้าว
โอ้โฮ เดินเร็วจังเลย เดิน ๆ สุดยอดเลย
สตอเนาะ
โอ้ นี่ถืออะไรเนี่ย
<laughs>
อ๋อ อ้อ ๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมว่าเขาก่อนนะท่านผู้ชมสตอเนาะ
<laughs>
เอาละวันนี้ผม
เออต้นอะไรครับเนี่ย
อันนี้กับเพรา คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเวลาคนไปร้านอาหารเป็นไงบ้าง
อืม กะเพราหมูกรอบเนาะ
กะเพราไข่เจียวไข่ดาวกะเพราไก่ไข่ดาวบ้างท่านผู้ชม
กะเพรา หมูสับไข่ดาว โอ้ สิ้นคิดนะ
เอา
สั่งอย่างเงี้ย
เอาทีนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องกันเลยท่านผู้ชมที่ไม่เป็นการเสียเวลา
<laughs> อา ผลพลอยได้ที่เราทานเข้าไป
เคยเป็นลมพิษไหม
อ่า ลมพิษนี่ ส่วน ผมน้อย ผมน้อย ผม
น้อยใช่ไหม
<coughs>
บางคนนี่ก็ถึงขนาดมาถามทาง YouTube เลยนะครับลมพิษ
ใช่ อืม
แล้วก็ลมพิษเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับทางผิวหนัง
อ๋อ
คือคือเป็นอ่าเป็นอาการทางผิวหนังที่มีปฏิกิริยา
อืม
กับสิ่งเร้าไปกระตุ้นนะครับ
อ๋อ เหรอ ประมาณนั้น
อ่าใช่มันก็จะมีอาการเกี่ยวกับเป็นเป็นเป็นผื่นเป็นตุ่มขึ้น
อ๋อ เป็นผื่น
เป็นผื่นเป็นตุ่มขึ้นแล้วก็เป็นวงรอบสีแดงนะครับ
อ๋อ
จะขยายน้อยใหญ่มันก็แล้วแต่
ครับ ขึ้นอยู่
ไปทุกที่เลยนะ
อ๋อ ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าตานะครับตัว
อืม
บริเวณหู
ครับ
ไม่รู้เป็นอะไร คันหูท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะมีอาการคัน
<laughs> ครับ
ตามผิวหนังทั่วไปไม่ว่าจะเป็นตามส่วนต่างๆของร่างกาย
อา ใช่
นะครับ
ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองจากเกสรดอกไม้ หรืออะไรมากเยอะแยะ
บางทีมันหายไปเอง ยี่สิบสี่ชั่วโมงท่านผู้ชม
ใช่ อืม
ในคนที่เป็นลมพิษเนี่ยนะครับหายไปเองแต่บางคนก็ยังเป็นๆให้หาย
อืม บางคนก็อาจจะแพ้เรื้อรัง
ใช่
อาจจะเป็นนานหน่อย
เราก็จะมีมอนิเตอร์อยู่ตรงนี้ว่า
ครับ
สมุนไพรที่ใช้ก็คือกะเพราแดงหรือกะเพราขาวก็ได้นะครับ
ดีครับ <laughs>
อ่ากะเพราแดงกะเพราขาวก็ได้นะครับ
อา ครับผม
ก็จะเป็นยาทั้งนั้นท่านผู้ชมถ้าใครมีกะเพราแดงก็ใช้กะเพราแดงใครมีกะเพราขาวก็ใช้กะเพราขาว
คือ อืม วิธีวิธี
ก็ได้
วิธีใช้งานล่ะ วิธีใช้งาน
วิธีใช้งานท่านผู้ชมในการวิธีบำบัดเกี่ยวกับโรคลมพิษ
อา ครับผม ใช่
เป็นลมพิษวิธีการนี้เร็วมาก
อืม ครับผม
ไม่ถึงสิบนาที
อ้อ
ยุบเลย
อา
ทำยังไงรู้เปล่า
ทำไงครับ?
เอามาประมาณหนึ่งกำมือล้างน้ำให้สะอาด
อืม
ตำตำให้ละเอียดแล้วผสมกับเหล้า
อืม ผสมกับเหล้า เพราะเหล้ามีแอลกอฮอล์
เป็นตัวนำพา
มันเป็นตัวที่พาซึมเข้าผิวหนังได้ดี
เร็วอ่าเพราะว่าเพราะว่าเขาเป็นอ่าอาการทางผิวหนังไง
อานี่ครับ ครับผม ครับๆอืม
อ่าลมพิษนะครับเป็นอาการทางผิวหนัง
เออ
ซึ่งมีอ่าปฏิกิริยาในการอ่าอย่างอื่นมีการในการกระตุ้นสิ่งเร้า
ใช่ๆ
อ่าไม่ว่าจะเป็นสภาพบรรยากาศหรืออะไรทั่วไปเนี่ย
ครับผม
อาการก็อย่างที่ว่านะท่านผู้ชมก็จะมีอาการคัน
อะฮะ
คันหูไม่รู้เป็นอะไรนี่แหละนะครับแล้วก็คันทั่วไป
<laughs> โอ้
นะครับ พอตำเสร็จนะครับเอาน้ำมาทา
อืม ครับผม
ประมาณไม่ถึงสิบนาทีท่านผู้ชมอาการลมพิษก็จะหายไป
อืม อืม
เราไม่ต้องทรมานและก็สร้างความรำคาญไง
ใช่
บางคนทำงานก็คันยุกยุกยิกยิก
บางทีครี
คันไปหมดเสียบุคลิก
บางที เราไปซื้อครีม อ่า แก้ผิวหนังตามคลินิกอะไร มันก็ไม่หายนะ
ไม่ได้ครับไม่ถูกครับ
มันก็ไม่หาย มันก็นาน
คือมันไม่ถูกโรคว่างั้นเถอะนะครับ
อืม ครับผม
อาการลมพิษเนี่ยจะหายด้วยสมุนไพรที่ง่ายๆกะเพราไก่ไข่ดาวกะเพราไก่ไข่เจียว
ใกล้ตัว ทานอยู่ทุกวัน
อ่านะครับเราใช้กะเพรานี่แหละ
อืมเราไปซื้อจากตลาดมา
สดสด
ติ ใส่แก้วน้ำไว้ก็ได้ มันก็เผลอ ๆ ออกรากด้วยนะ
ประมาณหนึ่งกรัม
ครับหนึ่งกรัมนี่สิบบาท
หนึ่งกำมือเอามาตำ
อืม
เอามาตำให้ละเอียดผสมกับเหล้า
ใช่
แล้วก็มาทาบริเวณที่คัน
อืม
อาการนั้นไม่ถึงสิบนาทีท่านผู้ชม
อืม
อาการนั้นหายไปเลยลมพิษนะครับ
ใช่ ผื่นคันต่าง ๆ สุดยอดเลย
ไม่ได้กินนะ
ครับ ไม่ได้ดื่มเข้าไปในใน
เป็นการทาท่านผู้ชมเป็นการทาเป็นอ่าเป็นเป็นอาการทางผิวหนัง
ครับผม ใช้ภายนอก
ใช่
นี่ครับ
บางคนมีอย่างนี้นะจากยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
มันไม่หาย
อะฮะ
ไม่หายทำยังไงคุณโจเขาบอกว่า แล้วเอาอะไรทาเขาบอกว่าเอาตำอย่างที่คุณโจว่าแต่ว่าไม่ได้ใส่เหล้า
อืม อืม
มันเป็นๆให้หาย
อืม
แต่พอใส่เหล้าเข้าไปหายเลย
เพราะมันซึมลึกไง
มันซึมลึกมันซึมเร็ว
เหล้า ใช่ เหล้ามันซึมลึก
อ่าอันนี้ท่านผู้ชมคือพี่น้องอิสลามเนี่ยเขาจะมีปัญหาในการใช้เหล้า
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วโจก็จะมีแฟนคลับมีพี่น้องอิสลามมากมาย
คือทั่วไปเนาะ
ใช่
<chuckles>
วันนี้เราพูดถึงเรื่องของผิวหนังที่เกี่ยวกับลมพิษท่านผู้ชม
อืม ครับ
อาการลมพิษเนี่ยหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่สตรีผู้สูงวัย
โอ้เป็นเป็น เป็นได้หมดอะ เพราะว่า
เป็นเยอะนะครับ
อากาศมันก็เปลี่ยนไปเยอะไปมากอืม
แล้ว คันแล้วเกา
ใช่
แล้วคุณใส่กระโปรงไปทำงานแล้วคุณมาเกาก้นเหรอ
อ๋อ มันสิ
อ่าบางคนก็เป็นอยู่บริเวณเป้าก็คันกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
อืม
นึกว่าเป็นสังคังไม่ใช่นะคนสัญจร
ใช่ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
อืม
กระเพราไม่ทำให้เสียบุคลิก
อา
เราจะใช้กระเพราในการแก้นะครับบำบัดเกี่ยวกับ โรคลมพิษ
ใช่ สุดยอด
ได้อย่างชะงัดนักเล
ผิวหนังผื่นคันต่าง ๆ นี่ โอ้
นี่
สุดยอดได้
มีแฟนคลับมีมีมีได้หลายคนนะทางทางทางอ่าทางปทุมธานีเพราะว่าตอนนั้นโจทำงานที่มหาลัยอ่าบริเวณแห่งหนึ่ง
อะฮะ ครับ โอ้ แถบนี้นี่แถบปทุม
ปทุมธานี
แถบกรุงเทพเมืองใหญ่ ๆ นี่ผื่นคันเยอะเลย
คนทำงานโรงงานเยอะ
ใช่
แล้วฝุ่นจากโรงงานเนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาสิ่งเร้าเลยนะในการกระตุ้น
อืม มาแปะปุ๊บ หมักหมมเหงื่อออกปุ๊บ
ผิวทางผิวหนัง
เหงื่อออกปุ๊บก็นั่นแหละ
แล้วไปคลินิกก็ไม่หายนะครับสุดท้ายมาลงไปคลินิกไม่หายนะสุดท้ายมาลงที่กะเพรา
อืม ที่ สมุนไพร
สมุนไพรท่านผู้ชมนะครับบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นบางคนอาจจะชอบกลิ่นชอบไม่ชอบยังไงก็พอมาทำแล้วมันหาย
เออ ผมนึกถึงว่า เออ ต้มใส่ขวดพกมากินด้วยคือคลิปก่อนได้ ล้างจืดอ่ะ เออ
จะเล่าให้ฟัง เป็นท้องอืดท้องเฟ้อมีลมในท้อง
อ๋อสุดยอดใช้ได้ดีด้วยเนี่ย
เอาไปตำแล้วผสมกับน้ำ
อืม
ผสมกับน้ำแล้วกรองกินนะประมาณครึ่งแก้วหรือหนึ่งแก้วก็ได้กินเข้าไป
อืม โอ้หายนี่ไป
ลมในท้องนะที่เป็นกรดอ่ะ
อ่า
หายเลย
อันนี้ผมทำมาแล้วเมื่อสองวันที่แล้วนี่
มันขับลม
โอ้สุดยอด
มันขับลม
แจ่มๆเลย
เออมันขับลมในกระเพาะ
อืม สุดยอดครับ
หลายๆคนบอกว่าอ่าคุณโจหลังจากกินกะเพราไปแล้วเนี่ยตดเนี่ย
อืม อ๋อฮะ
อ่าผายลมเนี่ยจะหอมไหม อาจจะมีกลิ่นหน่อยนึงท่านผู้ชมแต่ว่าไอ้ความเหม็นก็ยังมีถ้าใครออกคลิปว่า
มัน <chuckles>
อ่าตดมีกลิ่นหอมนะไม่มีทางครับตดยังไงก็มีกลิ่นเหม็นอยู่ดี
โอ้ ใช่ครับคือของเสียหมักหมมในร่างกาย
มันเป็นมันมันมันขับลมในในช่วงท้องออกมาท่านผู้ชม
ขับออกมาแล้วมัน มันบอกว่าหอมก็คงผิดปกติแล้วล่ะ
ใช่
นะครับ
ถ้าถ้าถ้าบอกว่าตดหอมนี่ผิดปกติแล้วนะ
ครับผม
ก็ให้นางคนนั้นดมไปตลอดชีวิตแล้วกัน
ครับผมก็ดูดูกันนะครับ <chuckles>
นะครับ เออดูดูกันไว้ในการเสพโซเชียลท่านผู้ชมที่บอกว่าตดหอมเนี่ยไม่มีหรอกครับ
เออ ไม่มีครับมัน
อ่า
ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าก็ดู
อืม
ชั่งใจคิด
ให้มีสติ
ที่การ ในดูคลิปนะครับ
คือจริงๆแล้วในการขับลมเนี่ยมันขับออกมาขับของเสีย
อืม ใช่ของเสีย
นะครับขับของเสียออกมามันจะกลายเป็นหอมได้ไงท่านผู้ชมมันก็มีกลิ่นเหม็นอยู่ดีนะครับ
แก๊สแก๊สของเสียที่อยู่ในร่างกายมันขับออกมาเป็นลม
ใช่
ท้องเราจะโล่งขึ้นแค่นั้นน่ะ
และที่สำคัญนะเป็นแผลในกระเพาะก็อาการก็จะดีขึ้นด้วย
อืม อืมใช่
นะครับ
สุดยอด
เอาละท่านผู้ชม เรามาสรุปกันแล้วดีกว่าท่านผู้ชมเอาคนสัญจรมีอะไรต่อท้ายไหม
อ่า คือ คืออยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูเวลาดูคลิปนะครับ ก็ดู ความเป็นไปเป็นมาดูลักษณะวิธีการใช้งานการนำไปใช้เนาะ ที่ถูกต้องมันไม่ใช่ว่าใบกะเพรานี่จะรักษาโรคนู้นนี่ได้ มันซึ่งมันเกินไปอ่ะ
ศึกษาวิธีการใช้ท่านผู้ชม
ใช่ นี่ครับ
สมุนไพรหลายๆตัวเนี่ยเราต้องศึกษาวิธีการใช้ว่าเขาเอาไปต้มหรือเขาเอาไปตำหรือเขาเอาสดๆ
อืม ใช่ครับ อืม น่า ใช่ครับผม
หรือเขาเอาแห้ง
ใช่ครับผม
เห็นไหมครับ
อืม
มันมีวิธีการทำ
วิธี แต่ละชนิดจะมีอยู่
อุ้ยมีเยอะ
เขาจะมี
ศึกษาแล้วกัน
เออแล้วทีนี้
นะครับ
สมุนไพรนี่ไม่ใช่ว่าหายขาดหายเร็ว
เออ
ไม่มีนะครับ ต้องให้เวลาเขา สมุนไพรให้เวลาแต่ว่า เวลาหายแล้วมันยั่งยืน
ถูกต้องครับผม
อืมนี่
โอเคนะครับอ่าลมพิษแก้ด้วยสมุนไพรใบกะเพรา
ครับผม
นะครับกะเพราขาวกะเพราแดงชะงัดนักแลสิบอกให้
ได้ สีบอกให้ครับ